ไปแล้วนะกินอะไรเรานะใช่ใช่งานกันไม่จะไปอ่ะไม่จะมานี้จะมานี้ถูกเม่เยอะมากกว่านิดเดียวนะลูกเอาใหม่เราค่อยตรงกลางอ่ะลูกโอยใจเย็นๆนะตายตายพี่นุ่มเป็นยัไหนอีไรกินอะไรตภาคนี้เป็ยังไงรับสนใจอะไร้างขึ้นใหม่เนาะขึ้นจะได้อะอาจจะได้ดูใช่ก็จริงๆแล้วเป็นเป็นช่วงแก๊วเวลาที่ที่นานเหมือนกันนะครับเป็นสิบกว่าปีเนาะแต่ว่าที่เนื้อโจรจากจากภาคสี่มาภาคหน้าแล้วผมว่าเหมือนว่า การเดินทางของของภาพยนตร์ซีรีส์เนี้ยหมายถึงว่าเดินทางมาตั้งแต่ปี1 9ึงเก้าแต้นๆเลยครับผมว่าน่าจะเป็นภาคสุดท้ายของทางทางแฮร์ริสันฟอร์ดแล้วแล้วก็มีมีความน่าตื่นเต้นหรือเอกลักษณ์คอมมิตน้หน้าโจนก็ยังคงอยู่เหมอนรู้สึกว่าคนที่เป็นแฟนหน้าโจนไม่ไม่ควรพลาดรวมถึงผมว่าเป็นหนังที่ทุกคนดูได้แล้วก็เป็นหนังครอบครัวที่คิดว่าคุณพ่อคุณแม่น่าจะทันกันแล้วก็คนรุ่นผมก็ยังรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ที่จะได้ดูหน้าโจนแบบในโรงครั้งแรก าาารนนีีมมมัควพิเศษอก็จริงๆทางนี้มันคือ Dial of Destiny ก็รู้สึกว่ามัน,นเป็นกรงล้อที่เหมือนว่าสุดท้ายแล้วมันจะพาแบบมีเรื่องของการย้อนเวลาหรืออะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าอะไรต่างๆเอกลักษณ์คิดว่าน่าจะยังอยู่ครบรวมถึงผมว่าในในหนังในวันนี้ผมว่ามันก็จะมีอะไรที่พัฒนาไปตามยุคแาวสมัยที่ยังคงเอกลักษณ์ความน่าสนใจเหมือนดูหน้าโจนอยู่ครับขึ้นยอยากเห็นอยากเห็นอะไรมากที่สุดบอกว่าแบบคาดหวังคาดหวังอะในในหนังใช่ไหมครับอยากเห็นอ่า ไทล์สันฟอร์ดเดินออกมาผมก็ดีใจแล้วครับดืเต้นแล้วครับจริงๆแต่คนที่ชอบผ่านดูเลยในวันเป็นไทยอาจารย์ลกอาจารู้ว่าไอ้การมีฉากตื่นเต้นตื่นเต้นเยอะมากไม่ขนาดนั้นใช่ครับเพราะจริงๆแล้วจากภาพที่ผ่านมาก็จะเห็นโอ้โหมีแบบวิ่งหลบหินวิ่งอะไรอย่างเงี้ยเป็นเป็นแบบเป็นเป็นซิกเนเจอร์อทล์แล้ววันนี้ผมว่าไทล์สันฟอร์ดในวันนี้เราก็อยากจะเห็นว่าเอ้ยเขาจะพาเราย้อนไปที่ไหนหรือพาเราไปประจนไปที่ไหนแล้วเขาจะเจอกับสถานการณ์ยังไงยเ อยากชวนมาดูหน่อยละกันครับผมก็อยากชวนทุกคนมาดูนะครับผมสามารถจองตั๋วได้แล้ววันนี้นะครับแล้วก็ดูหนังได้วันที่28นี้นะครับแล้วก็อยากทุกคนมาดูในโรงภาพยนตร์เท่านั้นเพื่ออัดรถที่ครบนะครับผมทุกรายละเอียดกาแสดงแสดงามดีดีด้วยขอบคุณครับเรียนจบแล้วต่างดีเคยศึกกันไหมฮะ มันนล่งยังไงบ้างสำหรับพี่ที่เนี่ยกลงจริงจบมาพักหนึ่งนะครับจบมาได้ประมาณปีปีกว่าปีครึ่งนาแล้วก็เรึ่งเรึ่งจะมีโอกาสได้ได้ได้เข้างานรับปริญญาเนาะก็ดีใจดีใจครับผมว่าตั้งแต่ เรียนจบมาเราก็ได้ได้อะไรจากการเรียนเยอะอะไรเงี้ยแล้วผมว่ามันก็เป็นอีกอีกขั้นหนึ่งของชีวิตเนาะที่ที่ในวันนี้โอเคเราเรียนจบเริญตรีแล้วเราก็เข้าสู่ช่วงการทํางานเต็มที่แล้วก็มองในสเต็ปต่อไปกว่าจะมาถึงวันนี้กินก็สู้เยอะเหมือนกันในงการเรียนเราทำงานด้วยสาขาที่เราเรียนมันไม่ใช่เ่ง่ายเนี่ยครับครับเียนที่อยู่นสองยิดี่ยขนาีเราต้องเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยมันหนักหนาขนาดไหนก็หนักหนักครับถือว่าหนักเลยแต่ว่าจริงๆแล้วโช่วปีตรงที่ปีหนึ่งปีสองก็ยัง ยังไม่ได้ทํางานเยอะมากอะไรเงี้ยแล้วก็ช่วงมี3-4ามีี่เรียนออนไลน์อะไรเงี้ยก็ไปเรียนที่ที่กองหรือไปเรียนที่ทางานเรียนเสร็จปุ๊บผมก็ทํางานต่อเลยอะไรเงี้ยก็อาจจะเลยเพราะว่าบริหารเวลาได้ดีมากขึ้นด้วยอะไรเงี้ยก็แต่ก็หนักครับก็กลับบ้านมาก็ทํางานแล้วก็รับงานแบบช่วงนั้นก็ เรียนสี่วันทํางานสมวันอะไรเงี้ยครับก็บแต่ก็รู้สึกว่ามันก็ได้อะไรเยอะมากบการเรียนเนครับกหนดการอะไรตอนนี้ลุนกันรับแล้วใช่ไหมครับตอนนี้จะเป็นช่วงพิศจิการตื่นเต้นไหมล่ะคนก็ตื่นเต้นกับวันรับปริญญาเนี่ยนะก็ตื่นเต้น <ๆ S 2> ตื่นเนนะตนเ้นเพราะว่ามันมันจริงจมันก็ตื่นเต้นตอนเรียนจบไปแล้วช่วงหนึ่งเนาะแล้วผมว่ามันก็เว้นช่วงก่อนที่จะประกาศวันวันรับปริญญาอะไรเงี้ยพอมาถึงช่วงใกล้มันก็ มือนบรรยากาศมันก็กลับมาความตื่นเต้นก็กลับมาเลยก็เป็นครั้งแรกในชีวิตเราก็คิดว่าน่าจะแบบมีไม่กี่ครั้งในชีวิตเลยถ้าแฟนขับเล่นใหญ่โอเคไหมฮะเต็มรับมือยังแค่แค่มาก็ดีใจแล้วแค่มกินนี่คือะไรอ่าอันนี้จะใส มีเซ็ตแบบว่ามีเพนเรื่องเรียนต่อเนาะบ้างในใจบ้างไหมครับก็มีมีบ้างมีบ้างจริงก็ก็ดูดูดูอยู่เรื่อยอะไรเงี้ยเป็นกับเพื่อนๆหรือว่าจริงก็มีปรึกษาแต่ว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้วางทำลายชัดเจนเลยจริงแล้วใจหนึ่งก็รู้สึกว่าอยากอยากไปมีประสบการณ์การเรียนต่อที่ต่างประเทศด้วยเยเพราะจริงๆแล้วตั้งแต่สมัยเรียนอาวุโสการอะไรเงี้ยเพื่อนๆเขาก็จะไปไปเอ็กซ์เชนจ์โปรแกรมกันคนละ6เดือน6เดือนอะไรเงี้ยเราก็ไม่เคยมีโอกาสได้ไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ยแต่ว่าผมว่า ด้วยงานหรืออะไรต่างๆอย่างเงี้ยมันก็ยังมีแพชชั่นแล้วก็ยังรู้สึกว่าเรายังอยากทำอะไรหลายอย่างในในฝั่งการทำงานมากๆอะไรเงี้ยก็เป็นหนึ่งไอเดียแล้วกันหนึ่งอ็อบเจคติที่อาจจะมองมองอยู่แล้วก็แต่ว่ายังยังไม่ได้มีแผนชัดเจนยังใส่ให้เรามองไว้ที่ต่างประเทศถ้าอยากเอาอะไรก็น่าจะอยู่ในในบิสเนสแหละครับไใไม่องค์อรปนัวก็มาร์เก็ตติ้งก็แมเนจเมนต์อะไรเงี้ยไฟแนนซ์แล้วมาต่อยอดธุรกิจของเราด้วยธุรกิจที่บ้านด้วยธุรกิจที้บ้านคิดว่าถ้าได้ก็ดีได้ก็ดี กับเรื่องนึงประ่ทงไหนครับแฟนนี layers, ้แฟนนี้สองประเทศไปเรียบร้อยหลัการงานต่างๆงานจิตวิทยาดีที่สุดก็จริงๆได้มีโอกาสไปในหลายๆเมืองที่มีโอกาสได้ไปนะครับก็ผมว่าในในแต่ละที่หรือในแต่ละเมืองที่เราไปอย่างเงี้ยแฟนไงเขาก็มีเออ่วัฒนธรรมหรือว่ามีอะไรต่างๆที่ไม่เหมือนกันผมว่าคนในหลายๆที่เขาก็จะมีคาแรคเตอร์ที่ไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยแต่ว่าเหมือนว่าสิ่งที่เราสัมผัสได้คือการการซัพพอร์ตหรือว่าความรู้สึกที่เขามีให้เราว่าแบบว่า บางบางที่อะไรเงี้ยเราเราไม่เคยไปมาก่อนอะไรเงี้ยไม่เคยไปทํางานจริงทุกทุกที่ที่ไปมาเลยครับสองที่ก็เขารู้สึกดีใจเพราะว่าเขาเขาเหมือนเขารอรอวันที่เราจะไปไปหาเขาอยู่ไปไปเจอเขาอยู่อะไรเงี้ยพอเราไปเราก็เห็นถึงถึงความรู้สึกที่ดีความรู้สึกที่ ท,ที่เป็นโพสิทีฟแล้วเราก็ดีใจที่เราก็ได้เจอเขาเหมือนกันเลยก็ผือว่ามันเป็นเป็นโมเมนต์ที่ดีเป็นเป็นมูลความพิเศษที่ดีที่ที่ผมเองก็ได้เก็บกลับมาแล้วก็มาเติมไฟกันเลยแต่ที่มันมีคำโปรเจกต์อะไรพิเศษก็ต้องรับครามสมคลมากเลยก็จริงๆทั้งทั้งสองที่ก็จะมีกลุ่มกลุ่มแฟนเหล่านี้ที่ที่เหมเือนว่าเขาก็ตามตามเราอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนที่ที่เราจะมีโอกาสได้ไปทำทางานทั่แรกนะครับก็ เขาก็จะมีทำโปรเจกต์ตามเมืองตามอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแฟนโปรเจกต์ตอนที่เราเข้าไปทำแฟนมีิดเนี่งเพราะมันก็ก,ก็ก็น่าประทับใจทั้งหมดเลยเงี้ยแล้วก็รูปแบบมันก็จะแตกต่างกันไปอย่างนีง้บอกว่า,าคนคนที่นี่เขาเขามีวัฒนธรรมแบบนี้เขาก็แสดงความรักหรือว่าสแสดงการสนับสนุนขขเขาแบบนี้ผมว่ามันก็เราก็ได้เจอคนที่หลากหลายได้เจอมวลพลังงานใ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 น,ในการมาอยู่ร่วมกันที่หลากหลายด้วยเรื่องไหนที่ทำให้เราแบบพิเศษจังเลยดูว้าวดูแบบจำเลยอะไร ก็จริงๆผมว่าหลายๆเรื่องนะตั้งแต่ที่ที่ไปอะไรเงี้ยบางอย่าง,างที่บอกว่าข้อพิเศษของทั้งสองที่นี้คือผมผมกับีพ p ไม่เคยไปด้วย,วยนลครับไม่เคยไปเจอแล้วเราก็จะเห็นว่าอา๋อโอเคมันมีกลุ่มแฟนคลับอยู่ที่นี่<ต>ที่เขาก็จะคอยซัพพอร์ตเรามาอยู่ในในโซเชียลมีเดียหรือในช่องทางอื่อนจนกระทั่งเขามาที่ที่ประเทศไทยบ้างอะไรเงี้ยแต่ผมว่าพอพอวันที่เราได้ไปเจอเราก็ตื่นเต้นตั้งแต่บอว่าลงลงมาเลยไปถึงโรงแรมหรือเงี้ยเขาก็เตรียม ของเตรียมอะไรมาให้แล้วก็แบบทำโปรเจกต์ตามเมืองมีรถวิ่งผ่านมีอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแฟนโปรเจกต์ในในฮอลตอนนี้เขาทําให้ในช่วงนั้นอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันมาจากใจของมันจรงิงเลยมันมาจากความรู้สึกมันมาจากจากความรักที่ที่เหมือนว่าเขาเขามอบให้กับเราขึ้นมาก้าวขึ้นเวที่ยวเพระที่มองออกไปเนี่ยเาคนมันละลานตามากตอนนั้ความรู้สึกเป็นไงบ้างผมว่ามันก็ขนลุกขนลุกนะครับเพราะว่าเหมือนว่าพอพอเราไปอยู่ต่างถิ่นอะไรเงี้ยไปอยู่ในในที่อื่นๆอะไรเงี้ยผมว่ามันก็ มันก็มีความอินสเคียวอยู่บ้างในานะของศิลปินคนหนึ่งที่ที่เพิ่งจะมีโอกาสได้ออกไปทํางานในต่างประเทศเลยพอเราเจอบริการแบบนั้นเจอพลังงานแบบนั้นผมว่ามันก็มันก็ปลดล็อกเราโดยเร็วว่าจริงๆแล้วที่นี่เขาเขาทำให้เรารู้สึกเหมือนว่าที่นี่มันเป็นที่ที่ทุกคนตั้งตารอเราจริงๆอย่างแล้วก็เป็นที่เดียกต่อเนื่องเลยจากคอนเสิร์ตที่ทีไเห็นว่าคอนเสิร์ต ที่จีนก็จริงๆไปไปร่วมมิวสิกเฟสติวัลอะไรเงี้ยเขาก็มีเหมือนว่ามีมิวสิกเฟสติวัลแล้วเราก็เหมือนว่าไปเป็นเหมือนหนึ่งในไลน์อัพของเขาเลยเพื่อดีใจนะครับเพราะจริงๆแล้วผมเพิ่งจะไปโชว์ที่ที่จีนครั้งที่สองเพราะมันเราไม่คิดว่าว่าจะมีคนมามารอดูเยอะขนาดนี้เพราะว่าในสเกลแบบคนระดับหลักหลาย, <c oughs> ลยหมื่นอะไรเงี้ยผมว่ากับกับการที่เราเป็นศิลปินไทยร้องเพลงไทยแล้วก็ เป็นของเราแบบนี้ะไรเงี้ยไม่ไม่นึกว่าที่นั่นจะมีคนที่ให้การตอบรับมากขนาดนี้มีประมาท้ากไหมครับคนมันเยอะจริงๆตอนตอนซาวเช็คเห็นเวทีแล้วก็ตกใจตกใจเราก็ตื่นเต้นอแต่พอขึ้นไปจริงก็ตื่นเต้นหมาเดิมตื่นเต้นหมาเดิมตอนที่แบบเขาแบบตะโกนเรียกชื่อก่อนที่จะขึ้นเไรเงี้ยแบบขาสั่นเลยแต่ก็มาเต็มแต่พอขึ้นไปแล้วผมว่ามันมันเป็นเหมือนพื้นที่ปลอดภัยครับพอเราเห็นว่าคนแบบ ซัพพอร์ตเราเราขอเสียงเขาให้เสียงเขาร้องเพลงเราได้มันเหมือนว่าโอเคเราสบายใจแล้ว <ะ S 1> ในมุมที่ว่าเราได้เรามีคุณค่าสำหรับทางจริงแล้วเรามีโอกาสได้ให้อะไรกับเขาได้จริงๆอย่างครั้งนี้ไปไมแม่จีนก็จัดหนักมากมากขึ้นกว่าเดิมเลยยังไง<ป>ก็ไปท<า>ไปัป้ทงคงนิสบัตตอนเข้าก็น่าน่มาถึงวันสุดก็จะมีทำเป็นแฟนโปรเจกต์ครับแล้วเป็นคงบ้างเป็น ที่นู่นเลยเงี้ยเขาก็จะมีเหมือนกับคนที่เขาแบบทำป้ายบ้างมีชื่อบ้างอะไรเงี้ยในหลายๆรูปแบบเลยอะไรเงี้ยมีบางคนเอานอกจพงตั้งมีธงมาโบกมีอะไรอย่างเงี้ยรวมถึงแบบที่นู่นก็จะมีคนที่ถือบงของเราที่จากที่นี่เยอะมากๆเลยเงี้ยก็รู้สึกประทับใจมากคารองเพลงเราชัดเหมือนกันนะชัดมากที่เราตัองใจเลยนะคารองนึงเราอยู่บ้านเราจงเบียเป๊ะเฟลผมก็ถอดฟุเช็คเลย ยิ่งหัวสั้นจีนยิ่งแบบว่าโอ้จีบพี่น้องรับมันคู่คิวมากขนาดไอ้พี่พิทก็มันคู่คิวในการทำงานมากขนาดแบบผมว่ามันมันก็เป็นเป็นเป็นสิ่งที่ทุกคนแหละเพราะไม่ว่าจะเป็นศิลปินหรือเป็นคนทำงานในรูปแบบไหนอย่างเงี้ยการที่เราทำงานออกไปแล้วมีคนชิดชอบมีคนให้คุณค่ากับกับงานของเรามีคนที่ทำให้เรารู้สึกว่างานของเรามันมีมันมีคุณค่ากับคราอยู่ทำให้เราก็ได้รับการ เติมไฟให้เราอยากจะพัฒนาตัวเองขึ Kaiser, ้นไปทํางานที่ดีออกไปแล้วเราก็รู้สึกเห็นคุณค่าในตัวเองครับอย่างัวแฟนคลับเราไปเยอะมากๆาอย่างเงี้ยตัวของพีพีตัวบายุกินเองแกรงใจแบบศิลปินที่ท่ตนะแบบว่ามันเป็นแบบถึงก็แบบหลายๆศิลปินอย่างเงี้ยเนาะก็ก็มีมีบ้างมีบ้างแต่ว่าหมายถึงว่าผมว่าคนคนที่แฟนๆที่เข้ามาอะไรเงี้ยผมว่าเขาก็เขาก็เขาก็ไม่ได้ไม่ได้เหมือนกับว่ามามาดูเราคนเดียวอย่างเงี้ยก็มีเหมือนกับว่า บางคนเขาก็มารอดูมาดูศิลปิน,นอื่นๆมาก่อนแล้วก็เหมือนว่าพอเราลงบางคนก็รอดูศิลปินท่านอื่นต่ออย่างเงี้ยรวมถึงผมว่าเขาก็ก็ให้เกียรติกันละกันมากกว่าผมก็รู้สึกว่าผมว่ารวมถึงศิลปินท่านอื่นด้ว<ม>ยอย่างเงี้ยตอนที่เราเจอก็ก็น่ารักที่หนาเวทีเย่ยก็รู้สึกว่าต่างคนก็ต่าง มาสนุกมาเอ็นจอยกันในงานได้กันพบหลัยแบบว่าศิลปินเลยหลายคนหลังเวทีด้วยเนาะถามเจอไหมเมื่อกี้พี่ขออนุญาตไปก่อนดมาก่อนหน้าดีได้ไหมลูกกับพี่การกับพี่การได้ไหมลูกพี่การอยากดรามากินพี่การอยากพูดอะไรอยากชี้แจงอะไรเพิ่มเติมมั้ยอ๋อแต่จริงๆเรื่องเรื่องมันคือ ฟุตฟุตตรงนั้นมันไม่ได้เป็นฟุตที่ที่เหมือนกับว่าถูกตัดออนในรายการอะไรย่างเยจริงๆแล้วมันเป็นเป็นเป็นความผิดพลาดของของทีมงานฝั่งผมที่เขาเหลอลงฟุตนั้นไปในในในโซเชียลมีเดียของเขาโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตจากทางเวิร์กพอยด์ด้วยอะไรเงี้ยแล้วจริงๆแล้วมันก็เป็น,เป,นเป็นลิขสิทธิ์ของทางรายการด้วยอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วผมก็มก็รู้สึกผิดแล้วก็แล้วก็รู้สึกว่ามันก็เป็นสิ่งที่ที่ไม่ควรเกิดขึ้นแล้วก็เป็นข้อผิดพลาดอริย่างๆแล้วเราก็ มีการโทรไปไปคุยกับกับพี่ๆผู้ใหญ่ถุกเวอร์พอยลุ่มตัวพี่การด้วยอะไรแบแล้วก็มีการเข้าไปพูดคุยกันแบบขอโทษถึงความผิดในฝั่งเราที่ที่ที่มันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์เรากับพี่การหลายคนเขาห่วงกังวลว่าเออจะแบบยังไงกันมาเนี่ยอะไรเพยก็จริงๆพี่การเขาเป็นเป็นเป็นพี่ที่ตั้งแต่ผมเจอเขาแรกๆอย่างเงี้ยพี่การเขาก็าเป็นคนที่ น่ารักกับผมอยู่ตลอดอะไรย่างเงี้ยแต่ผมเจอเขาแรกเขาก็จะเป็นพี่ชายที่ที่ซัพพอร์ตทีมตลอดเจอกันทุกทกครั้งก,ก็ก็จะมีมีโมเมนต์ที่ดีต่อกันตลอดผมว่าพี่การไม่ไม่เคยมีเจตนาที่ที่ไม่ดีกับผมดังนั้นเขาก็ผมว่าไม่ไม่ว่าจะด้วยอะไรหรือไงก็ตามนะผมว่าเขาทําไปด้วยเจตนาที่ดีแล้วก็เหมือนว่าผมว่าเขาเขาแค่เหมือนกึง่งกึ่ง หย,ยอกล้อกันหยอกล้อ,อกันพี่น้องมากกว่าแอกว่าผมมันก็จะมีเส้นอะไรบางอย่างที่มันต่างคนก็อาจจะมีมีเส้นของความบอดีที่ที่ไม่เท่ากันเนี่ยแต่แต่ของผม <c oughs> ผมใจจริงผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได,ไได้ไม่ได้มีความรู้สึกอะไรที่ไม่ดีกับกับพี่การรวมถึงพี่การก็ไม่ได้มีความรู้สึกอะไรที่ไม่ดีด้วยกันอยู่แล้วตั้งแต่ต้นเดิถนถึงระหว่างทางไปทางเนี่ยแต่ก็แต่ก็เข้าใจถึงถึงประเด็นแวดล้อมต่างๆที่ที่ที่มันเกิดขึ้นแล้วก็แล้วก็เข้าใจถึงฝั่ง ที่พี่แฟนขับซัพพอร์ตเยอะหน่อยครับจะบอกอะไรเขาในคลาสก็จริงผมว่าก็ขอบคุณขอบคุณมากกว่าที่ผมว่าจริงมันเป็นมันเป็นสถานการณ์ที่ที่ลำบากใจนะเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็รู้สึกว่าผมว่าไม่ไม่ได้พูดยังไงดีคือหมายถึงว่าผมผมก็เข้าใจเข <c oughs> ้าใจทุกคนแล้วก็เข้าใจเข้าใจรุนแงค์รูทุกคนแล้วก็แล้วก็ขอบคุณรุนทุกคนมากๆอะไรเงี้ยที่เราก็เห็นว่าทุกทุกคนก็คือผมว่าทุกๆคนล้วนล้วนมีเจตนาที่ดีแล้วกันว่า ทั้งทั้งทั้งพิการด้วยแล้วก็ทาเป็นแฟนด้วยเนี่ยก็จริงๆมันก็เป็นเป็นเป็นเรื่องที่ไม่เงียบหรอใช่ผมจะรบผมผมก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้ติดใจอะไรแล้วก็แล้วก็ขอบค okay, yeah, ุณขอบคุณแฟนทุกคนแล้วก oui> yeah, ็จร e> ิงๆแล้วผมเข้าใจในในความละเอียดอ่อนของของเส้นความบันเทิงเลยจับจ่อแล้วมีนจบแล้วมันจบแล้วครับผมกนป็ใหญ่ใหญ่ถึงปลายปีแตนกลับเข้าร้องเมื่อะไรจะประกาศออกมาพรุ่งนี้ครับผมพรุ่งนี้พรุ่งนียด เฮ้ยตั้งพรุ่งนี้กี่โมงกี่โมงกี่โมงพรุ่งนี้ตัดเไลาตัดเวลากี่โมงพรุ่งนี้แล้วกันครับพรุ่งนี้หลายคนรุนว่าจะเป็นคอนเสิร์ตหรือเป็นแฟนคลับหรือว่าอะไรพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้มาแล้วก็จริงๆแล้วเป็นบอกความรู้สึกแล้วกันผมว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่ผมตื่นเต้นมากๆอีกโปรเจกต์นึงในในปีนี้แล้วมันก็เป็นโปรเจกต์ที่ที่เป็นเหมือนกับ ถ้าเร e ียนจบมันคือสเต็ปหนึ่งของชีวิตผมว่า <algum> โปรเจกต์นี้มันจะเป็นการที่เราได้มีโอกาสทําอะไรที่พัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นสิ่งที่ผมว่าเป็นเป็นเป็นความฝาันของของตัวผมเองแล้วก็แล้วก็อยากให้ทุกคนมามาร่วมนี่มันเหมือนจะบอกเลยเหมือนจะบอกแลอย่หลุดนะพรุ่งนี้บอก ตอนนี้มันแบบมันอันามากเลยแต่มันสมกันรอคอยใช่ไหมลูกก<ๆ>็สหวังว่าหว,วังว่าหวังว่าทุกคนจะชอบใจแล้วก็อยากให้ทุกคนมาร่วมอยู่ในความทรงจําที่ดีด้วยกันปลายปีนี้ครับเวลาไหนนะเวลาไหนนะเวลาพรุ่<ค>น<อ>งน,นี้เวลาเท่าไหร่รอเดี่ยวตาพรุ่งนี้พรุ่งนี้นนครับผมพรุ่งนี้ครับผมอะไรขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับได้ครับดขอบคุณนยครับอ๋อ ก็จริงๆตอนนี้ก็เริ่มเริ่มมีการพูดคุยเรื่องของลิสเทนหรือว่ารายละเอียดโชว์กับกับทางทีมของทางที่ประสานกับทางเดวิด์อสเตอร์แล้วตอนนี้ว่าก็เป็นช่วงของที่ต่างคนต่างหลงเตรียมความพร้อมในฝัง่งตัวเองแล้วก็รอรอมาเจอกันแล้วก็มาซ้อมร่วมกันกรจริงๆแล้วผมว,ว่าทางทางเดวิดเขาไม่ได้อาจจะเป็นเป็นการโชว์ที่เขาไม่ได้ไม่ได้มีความเป็นต์อะไรของเรามากเหมือนว่าเขาก็ เหมือนเวลาเราคุยกันว่าเราจะทําโชว์อะไรกันแบบไหนแล้วเขาก็รีดรูมให้เราเป็นดีไซน์เรามาแบบการอะไรอย่างเงี้ยเต้นเต <Thank you. S 1> ้นมากครับเต้นเต้นมากอันนี้ก็เป็นอีกโปรเจกต์ห hmm. นึ่งที่ที่เป็นเป็นความฝันของผมเลยว่าจริงๆแล้วดีพอสเตอร์ก็เป็นคนที่ อินสปายผมไไในด้านใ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 นพาร์ทของการทำงานในในฐานะศิลปินของผมอะไรย่างเงี้ยเพราะคิดว่าทุกคนก็น่าจะสัมผัสได้อะไรเงี้ยในงานมันก็มีอะไรเอเลิเมนต์อะไรหลายอย่างที่ผมว่ามันก็ถูกอินสปายมาจากมาจากงากหนาหรือโปสเตอร์เหมือนกันอย่างเงี้ยเพราะดีใจที่ได้ได้ร่วมงานกับกับโปรดิวเซอร์ระดับโลกรวมถึงศิลปินระดับโลกหลายท่านที่ที่จะมาเยี่ยมเยือนประเทศไทยจับโอเคค,ครับขอบคุณครับถามเสร็จได้เลยี่จะ